ความหมายแล้วก็ประเภทของงานประดิษฐ์นะคะอาจมีอะไรบ้างเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ดูสิคะชิ้นงานประดิษฐ์ที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดูเนี่ย มีทั้งแบบประดิษฐ์ด้วยขวดน้ำหรือกระถางที่ไม่ใช้แล้วนะคะคืออันนี้ เห็นไหมคะ เห็นสีแดงๆที่คุณครูขึ้นบนหน้าจอหรือเปล่าคะอันต่อมาคือประดิษฐ์จากขวดน้ำแบบนี้สามารถ DIY สามารถไปรีไซเคิลให้เกิดประโยชน์ได้หรือการประดิษฐ์ robot จากกระดาษเห็นไหมคะว่าเป็นลังพลาสติกหรือว่าลังกระดาษก็สามารถเอามาทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะคือความหมายของงานประดิษฐ์แท้จริงแล้วนะคะงานประดิษฐ์เนี่ยคืออยู่ในชีวิตประจำวันของเราเลยนะคะคือเกิดมาจากความคิดสร้างสรรค์ของเรานี่แหละนะคะประดิษฐ์ตามวัสดุที่ไม่ใช้แล้วหรือวัสดุที่มีอยู่ในบ้านนะคะสามารถ เอามาประดิษฐ์เพื่อให้เกิดประโยชน์สามารถนำไปใช้สอยได้หรือนำไปตกแต่งของในบ้านก็ได้นะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้ดูว่าแต่ละชิ้นเนี่ยทำมาจากอะไรบ้าง มากันที่ตัวอย่างแรกนะคะงานประดิษฐ์ที่คุณครูยกตัวอย่างขึ้นมาให้ดูนะคะเห็นไหมคะว่ากระดาษนะคะทุกวันนี้นะคะโลกของเราตัดไม้ทำลายป่าเยอะมาก ไม่ว่าจะเอาไปสร้างบ้านเรือนหรือเอาไปอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสาเหตุของการตัดไม้ก็คือเอามาทำกระดาษนั่นเองนะคะ เอามาทำกระดาษนะคะคุณครูนะคะอยากให้โลกนี้เคยมีความฝันของครูว่าอยากให้โลกนี้ สามารถทำประโยชน์ได้ มากกว่าหนึ่งอย่างกระดาษนะคะ คือไม่ใช่ใช้แล้วขยำแล้วก็ทิ้งขยะเลยแต่อยากให้มีประโยชน์แล้วก็สร้างมูลค่าได้ โดยที่เราใช้แล้วแล้วก็เอาไปใช้อีกแล้วก็เอาไปสร้างมูลค่าได้อีกนะคะคุณครูหวังว่าสักวันหนึ่งโลกของเราจะเป็นอย่างนั้นนะคะตัวอย่างคุณครูยกตัวอย่างให้ดูก็คือ การทำดอกไม้จากกระดาษโดยกระดาษที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยเขาก็มาตัดไปทำดอกไม้ปักแจกันหรือสามารถเอาไปสร้างรายได้ก็ได้นะคะโอ้ เป็นไอเดียที่ดีมากนะคะนี่ตัวอย่างแรกนะต่อมาตัวอย่างที่สองเลยนะคะ ตัวอย่างที่2นะคะเป็นขวดน้ำขวดน้ำเนี่ยเขานิยมเอาไปรีไซเคิลอยู่แล้วนะคะแต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยสามารถเอามาทำของตกแต่งมาทำกระถางดอกไม้น่ารักน่ารักแบบนี้ได้ด้วยนะคะกระถางดอกไม้น่ารักน่ารักแบบนี้ดูกระต่ายนะคะดูน่ารักมากเลย เป็นได้ทั้งของใช้สอยแล้วก็ของตกแต่งบ้านด้วย เป็นไอเดียที่ดีมากๆนะคะ10 เต็ม 10 ไปเลย ต่อมานะคะ เชือกนะคะเราสามารถใช้ประโยชน์จากเชือกได้มากมายเลยไม่ว่าจะเป็นด้านการประมงการเกษตรหรือว่า กิจกรรมลูกเสือเนตรนารีเนี่ยก็ใช้เชือกนะคะแต่นอกเหนือจากนั้นเขายังสามารถเอาไปประดิษฐ์ได้เห็นไหมคะตัวอย่างที่คุณครูยกมาให้นักเรียนดูคือเขาเอาไปทำโคมไฟ เอาไปทำโคมไฟเดี๋ยวถ้านักเรียนโตขึ้นหรือว่าสามารถใช้วัสดุที่ ไม่ได้อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองแล้วเนี่ยนักเรียนก็จะสามารถทำโคมไฟได้ด้วยตัวเองนะคะ แต่ตอนนี้เรายังเด็กอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะประดิษฐ์สิ่งของแต่ละอย่างเนี่ยคุณครูอยากจะให้อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดู ว่าเนื้อหานะคะว่าเราจะเรียนอะไรบ้างในเรื่องของงานประดิษฐ์นะคะหนึ่งเลยนะคะคือประเภทของงานประดิษฐ์นั่นเอง สองนะคะก็คือประโยชน์ของงานประดิษฐ์นะคะ สามนะคะก็คือการพับกระดาษเป็นของเล่น มีทั้งหมด3หัวข้อด้วยกันเดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะมีทริคเล็กๆน้อยๆนะคะให้ได้เรียนนักเรียนเนี่ยได้พับกระดาษเป็นของเล่นสุดเก๋สุดเท่นะคะเดี๋ยวนักเรียนจะได้ทำในหลังจากที่คุณครูบรรยายความรู้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวมาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ ดูสิคะประเภทแรกนะคะของงานประดิษฐ์ก็คือสามารถทำเป็นของเล่นได้ทีนี้นะคะของเล่นที่คุณครูพูดถึงยกตัวอย่างมาเช่นว่าวเห็นไหมคะ ว่าว ต่อมากังหันกระดาษก็ถือว่าเป็นของเล่นนะคะจรวดกระดาษเนี่ยเด็กๆผู้ชายป.1 เนี่ยชอบพับเลยนะคะต่อมาก็โทรศัพท์จากแก้วกระดาษเป็นของเล่นนะคะแต่ละอย่างเนี่ยสามารถทำได้ด้วยแบบวิธีง่ายๆนะคะนักเรียนก็สามารถทำได้ด้วยตนเองต่อมานะคะ ของใช้นะคะของใช้ก็คือสิ่งที่เราสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะดูสิคะอันดับแรกพัดกระดาษเป็นตัวเลือกที่ดีนะคะถ้าเกิดบ้านเราไฟดับเนี่ยอากาศร้อนๆเราก็ใช้พัดกระดาษเนี่ย มา คลายความร้อนได้นะคะก็ถือว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจนะคะต่อมาถุงผ้านะคะถุงผ้าเนี่ยทุกวันนี้เห็นไหมคะเวลาเราเข้าเซเว่นเนี่ยเขาจะไม่ให้ถุงพลาสติกเราแล้วเพราะว่าโลกของเรากำลังลดโลกร้อนใช่ไหมคะลดการใช้ถุงพลาสติกถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะคะ เขาก็เลยให้คนไทยเนี่ยพกถุงผ้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปเซเว่นแทนนะคะเพื่อลดปริมาณของขยะด้วยนะ ต่อมานะคะกล่องกระดาษใส่เครื่องเขียนบางทีนักเรียนนะคะมีดินสอมีสีเยอะๆเนี่ย ผู้ปกครองอาจจะซื้อกล่องให้นักเรียนแต่บางครั้งนะคะนักเรียนอาจจะเอาขวดน้ำมาตัดครึ่งแล้วมาตกแต่งให้ดูสวยงามก็สามารถใส่ดินสอหรือใส่ของได้เช่นเดียวกันก็ช่วยลดรายจ่ายของผู้ปกครองแล้วก็เป็นไอเดียแล้วก็สร้างความคิดสร้างสรรค์ให้นักเรียนด้วยนะ ต่อมานะคะที่คั่นหนังสือค่ะ นักเรียนนะคะเวลาทำแบบฝึกหัดเนี่ย ที่คั่นหนังสือมีประโยชน์ตรงที่สามารถคั่นได้เลยนักเรียนไม่ต้องไปเปิดดูหนังสือว่าเอ๊ะตอนนี้ฉันทำถึงหน้าไหนแล้วหน้าไหนแล้วอันนี้ไม่ต้องเลยนะคะ สามารถแนบที่คั่นหนังสือเข้ากับหนังสือได้เลยเวลาหนูจะทำแบบฝึกหัดหรือจะ เรียนในเรื่องต่อไปหนูก็สามารถยกที่คั่นหนังสือขึ้นมาพร้อมเปิดกระดาษของหนูได้ด้วยนะ ต่อมานะคะเรื่องสุดท้ายของประเภทของงานประดิษฐ์นะคะ ก็คือดอกไม้จาก กระดาษสามารถนำไปเป็นของตกแต่งได้นะคะเหมือนตัวอย่างที่คุณครูยกขึ้นมาตั้งแต่แรกว่าอ๋อกระดาษสามารถเอาไปรีไซเคิลเป็นดอกไม้กระดาษไปสร้างรายได้ก็ได้นะคะต่อมาการทำปลาตะเพียนแขวน อันนี้ก็ถือว่าเป็นของตกแต่งบ้าน คน บางบ้านนะคะเขาก็จะเอาปลาตะเพียนเนี่ยไปแขวนเพื่อเรียกเงินเขามีความเชื่อว่าปลาตะเพียนเนี่ยสามารถเรียกเงินเรียกทรัพย์ได้นะคะต่อมานะคะเข็มกลัดจากเกล็ดปลานักเรียนรู้ไหมคะว่านอกจากปลาเนี่ยจะเป็นอาหารแล้วเวลาก่อนทำอาหารก็จะขอดเกล็ดของปลาออกก่อนทีนี้เกล็ดเหล่านั้นนะคะก็จะดูเหมือนไม่มีประโยชน์ผู้ปกครองก็อาจจะเอาไปทิ้งเพราะว่ามันมีกลิ่นที่คาวแต่รู้ไหมคะว่าเวลาเกล็ดปลามันแห้งแล้วเนี่ยมันจะมีลักษณะแบบแข็งๆคุณครูนะคะเคยใช้เกล็ดปลาทำกระดุมเสื้อ ทำกระดุมเสื้อ แบบไม่เหมือนใครนะคะคุณครูก็เอาเกล็ดปลานะคะมาเย็บติดกับเสื้อแทนกระดุมแบบนี้สามารถใช้ได้นะคะเกล็ดปลาที่มันตัวใหญ่ๆแล้วเกล็ดมันจะแข็งๆแต่อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะของการนำมาทำเป็นเข็มกลัดนั่นเองนะคะการมาทำเป็นเข็มกลัด สามารถนำไปเป็นของตกแต่งเสื้อผ้าให้ดูสวยงามแถมไม่เหมือนใครอีกด้วย ดูเก๋ไก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะ อันสุดท้ายคือสร้อยลูกปัด ลูกปัดที่เราเล่นๆกันนะคะ บางทีเราอาจจะทำขาด จากข้อมือเราอาจจะมาทำเป็นแหวนลูกปัดเล็กๆก็ได้ หรืออาจจากสร้อยที่มันขาดแล้วเราเอามา DIY ใหม่ เอามาประดิษฐ์ใหม่เป็นกำไลข้อมือกำไลข้อเท้าหรือว่าต่างหูแบบนี้นะคะ